สวัสดีครับ การโจมตีเวเนซุเอลาของสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดเสียงโวยวายมากมาย มีทั้งคนเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย คนที่ไม่เห็นด้วยก็จะเป็นฝ่ายที่ต่อต้านอเมริกาอยู่แล้ว รวมถึงฝ่ายเดโมแครตที่อยู่ตรงข้ามกับรีพับลิกัน ออกลูกประณามการกระทำร้องหากฎหมาย แต่ว่าอีกมุมหนึ่ง ประชาชนชาวเวเนซุเอลาออกมาดีใจฉลองที่จัดการผู้นำเผด็จการได้ มันมีสองมุม ถ้ามองในมุมของกฎหมาย มันก็ดูเสี่ยงในการผิดกฎ แต่ก็ต้องสู้กันในชั้นศาล ขึ้นอยู่กับว่าเวเนซุเอลาจะไปฟ้องใคร มีการเรียกประชุม ยู เอ็น เอส ซี หรือว่าสภาความมั่นคงของ ยู เอ็น เพื่อมาดูแลปัญหานี้ แต่เหมือนที่แอดมินได้เคยอธิบายไว้ กติกาของ ยู เอ็น สมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ห้า ชาติ สหรัฐอเมริกา อังกฤษ ฝรั่งเศส จีน และรัสเซีย มีสิทธิ์ยกมือคัดค้าน หรือว่าวีโต้ แค่หนึ่งเสียง ยู เอ็น ก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว กรณีรัสเซียกับยูเครนก็ทำอะไรไม่ได้ ใช้กลไกของ ยู เอ็น ไม่ได้ เพราะรัสเซียเป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ยกมือคัดค้านมติ ยู เอ็น กรณีนี้สหรัฐก็ยกมือวีโต้หรือว่าคัดค้านอยู่แล้ว ไม่ได้ตื่นเต้นกับ ยู เอ็น เอส ซี ส่วนประเทศที่จะเลียนแบบรัสเซียกับสหรัฐก็ต้องดูก่อนว่าตัวเองเป็นสมาชิกถาวรของ ยู เอ็น ไหม หรือว่ามีสมาชิกถาวร ยู เอ็น คนไหนหนุนหลังบ้าง ถ้ามีเช่นอิสราเอลก็สามารถทำได้ ถ้าไม่มีก็ดูตัวอย่างอย่างอิรัก จะสู้ต้องรู้กติกาด้วย รู้รูปหน้า รู้สี่ รู้ห้า รู้หก รู้เจ็ด และรู้แปด ไปมั่วบ้านงานไม่ได้ กรณีเวเนซุเอลากับสหรัฐมีการพยายามบอกว่าสหรัฐต้องการยึดน้ำมันของเวเนซุเอลาเพราะว่าโดนัลด์ทรัมป์จะส่งคนไปดูแล จริงๆก็คือไปดูแลบริษัทน้ำมันของสหรัฐที่ถูกรัฐบาลของเวเนซุเอลายึดไปในปี สองพันเจ็ด ในยุคของฮิวโกชาเวส ซึ่งมีการฟ้องร้องกันอยู่ จริงๆต้องคืนให้ตามกฎหมาย เพราะว่าบริษัทก็มีการต่อสู้ตามกฎหมาย มันมีที่มาที่ไป ไม่ใช่อยู่ๆสหรัฐจะไปยึดเลย ต้องดูที่มาที่ไปด้วย สหรัฐกับเวเนซุเอลาทะเลาะกัน เป็นเพราะว่ารัฐบาลของเวเนซุเอลามีเจตนาสืบทอดอำนาจ แก้กฎหมายไม่เป็นประชาธิปไตย สหรัฐก็คว่ำบาตร เวเนซุเอลาไม่พอใจ ก็ไปยึดทรัพย์สินของสหรัฐ พอสหรัฐหามุมจัดการเวเนซุเอลาได้ ก็พยายามเอาบริษัทคืน ก็ต้องใช้วิธีทางกฎหมาย ตั้งรัฐบาลใหม่ ออกกฎหมายคืนทรัพย์สินประมาณนั้น มันมีขั้นตอนอยู่ ก่อนหน้านี้บรรดากองเชียร์ของเผด็จการ แต่ว่าอาการชอบอิสระเสรี มีศักดิ์มีสี มีวีซ่าเข้าประเทศตะวันตก พยายามเชียร์เวเนซุเอลาดัน su สามสิบ มหาเทพให้ออกมาสู้กู้หน้าบ้าง เพราะว่าหลายสนามเครื่องบินของรัสเซียแพ้ยับ แม้แต่ตัวของรัสเซียเอง เครื่องบินก็ไม่ได้เรื่องได้ราว ต้องอธิบายว่า su สามสิบ ของรัสเซีย โฆษณาขายว่าเป็นเครื่องบินหลายบทบาท ขับไล่ก็ได้ โจมตีก็ได้ ซื้อลำเดียวคุ้มค่าคุ้มราคา เป็นหน้าเป็นตา กองเชียร์ก็เฮฮาโห่ร้อง ยกให้เป็นเครื่องบินมหาเทพ อินเดียกับมาเลเซียซื้อไป ก็กองแบบระเนระนาด กองเชียร์บอกว่าฝีมือไม่ถึงทะลึ่งไป modify เอง เครื่องบินมันเก่งอยู่แล้ว อาร์เมเนียรบอาเซอร์ไบจาน su สามสิบ ของอาร์เมเนียไม่กล้าบินขึ้น เพราะว่า f 16 ของตุรกีไปช่วยอาเซอร์ไบจาน กองเชียร์บอกว่าอาร์เมเนียซื้อแต่เครื่องบิน su สามสิบ มา แต่ว่าไม่ซื้อขีปนาวุธมาด้วย เลยบินขึ้นไปสู้ไม่ได้ อยากเห็นเสนาธิการของอาร์เมเนียใช้อะไรคิด กองเชียร์ก็ว่ากันไป จริงๆ su สามสิบ มันตัวใหญ่ อืดอาด มีความช้า ไม่มีความเร็วมากนัก รบจริงไม่ได้ กองเชียร์ก็ไม่ยอมรับ su สามสิบ ของพม่าไม่ออกรบ แม้ว่ากะเหรี่ยงจะไม่มีเครื่องบินก็ตาม su สามสิบ ของรัสเซียก็ไม่ได้เรื่อง ยิ่ง su สามสิบ ของอินเดีย โดน เจ สิบ ซี จัดการร่วง เชียร์ su สามสิบ ไว้เยอะ ก็เลยมาฝากความหวังไว้กับ su สามสิบ ของเวเนซุเอลา ขอให้ได้ตอบโต้บ้างก็ยังดี โดยไม่ถามสุขภาพเวเนซุเอลา ไม่แม้แต่จะซักประวัติ วัดไข้ วัดความดัน คู่ต่อสู้ของ su สามสิบ ของเวเนซุเอลา ก็คือ f 35 มารออยู่แล้ว กองเชียร์ก็เฮี้ยนกระหือรือ ให้ su สามสิบ ออกรบกบความขายหน้า ฝากความหวังไว้กับเวเนซุเอลาหมดใจ มีการวิเคราะห์วิเคราะห์โดยไม่รู้ว่า su สามสิบ เป็นเครื่องบินประเภทไหน รุ่นอะไร ถนัดอะไร เก่งแค่ไหน ไปมองเครื่องบินของรัสเซีย เก่งกว่าเครื่องบินของสหรัฐ โดยไม่มีเหตุผลรองรับอะไร อาศัยมโนกรรมเป็นจุดเริ่มต้น อุปทานหมู่เป็นแรงขับเคลื่อน จินตนาการเป็นแรงฉุดรั้ง สติสตางค์เป็นแรงส่งเสริม su สามสิบ เป็นเครื่องบินสองที่นั่งลำใหญ่ ใส่อุปกรณ์มาเยอะ เหมือนนักยกน้ำหนัก แต่ว่าส่งไปแข่งวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ยุทธวิธีของสหรัฐอเมริกาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก ใช้ f 35 บินเข้าจัดการระบบป้องกัน ซึ่งเครื่องบินของสหรัฐมีระบบ ซี เอ็ด หรือว่า Suppressed Enemy Air Defense อยู่แล้ว ต่างจากรัสเซีย ทำไมต้องใช้ f 35 ก็สหรัฐก็ใช้สิ่งที่เหนือกว่าอยู่แล้ว ใช้ความเป็น stealth ซึ่งมันตรวจจับยาก บุกทำลายระบบ ทั้งระบบป้องกัน ระบบ Electronic Warfare ซึ่งของเวเนซุเอลาก็ไม่ได้ล้ำสมัยขนาดนั้น เอส สามร้อย ก็ไม่ได้ขยับ ไม่ต้องพูดถึงระบบเล็กๆ f 35 กวาดเรียบ อยู่ในรู้หมด ทั้งข่าวกรองและเซ็นเซอร์ค้นหา และ f 35 ได้ f 22 Raptor บินครองน่านฟ้าช่วยอีกที F สามสิบห้า บินโจมตีระบบป้องกัน และทำลาย su สามสิบ ของเวเนซุเอลาแบบไม่ทันได้สตาร์ทเครื่อง ตัวเลขยังไม่มีออกมา แต่คิดว่าสหรัฐไม่เอาไว้จัดการหมดยกฝูง on the ground ชนิดที่ว่าไม่ให้กองเชียร์ลุ้น จบเกม su สามสิบ กู้หน้าไม่ได้ ถามว่าทำไมเวเนซุเอลาไม่ได้กระติกขนาดนั้น ก็คือไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน stealth มาโจมตีเวด้าก่อน ทุกอย่างก็พังตั้งแต่ต้นจบ สหรัฐกดอยู่ข้างเดียว ระบบพังในพริบตาของน่านฟ้าได้ ก็ส่งเฮลิคอปเตอร์จู่โจมจับประธานาธิบดี ซึ่งก็รู้ว่าอยู่ตรงไหน มันก็ไม่ได้ยาก ความยากคือต้องการจับเป็นประธานาธิบดีมาดูโร ข้อสังเกตคือสหรัฐใช้เดลต้าฟอร์สซึ่งก็เป็นรบพิเศษของกองทัพบกสหรัฐ หลายคนคิดว่าเนวี่ซีลของกองทัพเรือน่าจะถูกใช้มากกว่าในงานนี้ ทำไมเป็นเดลต้าฟอร์ส เหตุผลก็คือเดลต้าฟอร์สมีจุดเด่นด้านการจู่โจมอาคารในเมือง การจับบุคคลสำคัญ ทำงานร่วมกับหน่วยข่าวกรองในเขตเมืองได้ดีกว่า ส่วนเนวี่ซีลแม้ว่าจะปฏิบัติทางบกได้ แต่ว่าพื้นฐานเชี่ยวชาญทางน้ำและชายฝั่ง หรือว่า Maritime Operation อีกอย่างงานนี้เป้าหมายชัดเจนบนบก มันไม่ซับซ้อนมาก เดลต้าฟอร์สจึงถูกใช้ ผลงานของเดลต้าฟอร์สก็เช่น จับกุมผู้นำปานามา จับกุมซัดดัมฮุสเซนของอิรักมาแล้ว รบพิเศษของสหรัฐมีมากมาย แล้วแต่ภารกิจไม่จำเป็นต้องเป็นเนวี่ซีล จัดการกับเวเนซุเอลาค่อนข้างง่าย กองเชียร์ผิดหวังไม่ได้สวนกลับรับอย่างเดียว จบเร็วแบบไม่คาดคิด ก่อนหน้านี้มีนักวิเคราะห์หลายคนบอกว่าสหรัฐจะยกพลขึ้นบก เอะอะอะไรยกพลขึ้นบกอย่างเดียว ซึ่งปัจจุบันนี้ไม่นิยม มีการสูญเสียเยอะ โจมตีทางอากาศดีกว่า แล้วค่อยว่ากันทีหลัง ของอากาศโจมตีไปเรื่อย ไม่เสียกำลังพล เดี๋ยวก็ยอมเอง สหรัฐจะไม่ใช้ยุทธวิธีคลื่นมนุษย์อยู่แล้ว เขาก็ใช้ความเหนือกว่าจัดการ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมจบเร็ว แน่นอนกองเชียร์เผด็จการผิดหวัง โวยวาย ไม่พอใจ กลัวสหรัฐยึดน้ำมันของเวเนซุเอลา ส่วนประชาชนเวเนซุเอลาดีใจออกมาฉลอง ได้กลิ่นความเจริญอยู่ไม่ไกล อารมณ์มันต่างกันแบบไม่น่าเชื่อ